วันนี้หิมะก็ตกลงมาอีกนะคะทุกคน โอ้ยดูสิคะ ตกหนักมากเลยค่ะ ตกตั้งแต่เมื่อคืนนี่เลยนะคะ ดีนะคะ เราโชคดีที่คุณสามีมารับนะคะ เราไม่ต้อง เดินทางเอง <laughs> เมียฝรั่งผู้แสนจะโชคดี <laughs> บอกได้เลยนะคะ ว่าแสนจะโชคดีที่สุดเลย โอ้โห มากมากมาย ตกดีจริงๆเลย นี่คือโรงเรียนของเรา โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน <laughs> ลุยหิมะกันนะคะทุกคนดู <laughs> ลุยหิมะ <laughs> นายนายยาย take picture no ยาย take video no <laughs> สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้คุณป้าสายเปรี้ยวก็ พามาเล่นหิมะนะคะ กลับมาจากโรงเรียน <laughs> กับ คุณผู้ชายไปรับนะคะ <laughs> วันนี้หิมะตกหนักมากเลยนะคะ ตกตั้งแต่เมื่อคืนนี่เลย หนาวมากๆ ก็ไม่หนาวเท่าไหร่นะคะ ลบแค่หนึ่งสององศานะคะ ทุกคนไม่หนาว จริงๆคุณป้าสายเปียไม่ค่อยไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่นะคะ เป็นคนแข็งแรง <laughs> เรื่องหนาวนะคะ แต่สิ่งที่ไม่ชอบก็คือถนนเป็นน้ำแข็งอะ จะไม่ชอบมากๆเลยนะคะ วันนี้ก็พาทุกคน มาชมบรรยากาศหิมะ ถล่มอีกแล้วนะคะ ทุกคน หิมะถล่มอีกแล้ว มองไม่เห็นทางเลยนะคะ ดูสิคะ มองไม่เห็นทางเลยดู มืดไปหมดเลย <laughs> สนุกมากๆเลยค่ะ ต้องตื่นลุยหิมะไปโรงเรียน แล้วก็กลับมานะคะ สนุกค่ะ <laughs> ชีวิตต่างแดน เราอยู่กับความให้มันสนุกมันก็สนุกนะคะ เราเป็นทุกข์ทุกที่มันก็เป็นทุกข์นะคะ เพราะเราจิตมันอยู่ที่ใจเรานะคะ ใจเราสนุกมันก็สนุกนะคะทุกคน ใจเราลำบากมันก็ลำบากทำให้ หัวใจมันท้อแท้นะคะ ฉะนั้นต้องอย่าเอาความท้อแท้มาใส่ หัวใจเรานะคะ เราจะได้มี กำลังฮึดสู้ต่อไป <laughs> จะได้มีพลังนะคะ จะได้มีพลัง ถ้าเรามีพลัง กำลังใจเราก็มาใช่ไหมคะกำลังใจนี้เป็นสิ่งสำคัญนะคะทุกคน ฉะนั้นคุณป้าสายเปรี้ยวก็มาให้กำลังใจทุกคนนะคะ ถึงจะเหน็ดจะหนาวจะเหนื่อยเท่าไหร่ ก็ไม่ใช่อุปสรรคของหญิงไทยนะคะทุกคน หญิงไทยใจกล้า <laughs> แต่ไม่น่าด้านนะคะ ดูสิคะ เดี๋ยวพาดูรอบๆอีกแล้วนะคะ ความสวยงาม เวลาตกใหม่ๆมันก็สวยนะคะทุกคน สวยมากๆเลย ดูสิ <laughs>
นี่คือโรงเรียนของเรานะคะทุกคน นี่คือโรงเรียนคุณป้าสายเปรี้ยวเองค่ะ ไปค่ะ จะพาทุกคนกลับบ้านแล้วนะคะ กลับบ้านเรารักรออยู่ นี่คือบรรยากาศของโรงเรียน เราจะพาทุกคนกลับบ้าน นี่คือหิมะวันนี้นะคะ ตกตั้งแต่เมื่อคืนเนี่ยนะคะนึกว่าจะเป็น นี่ก็จะกลางเดือนมีนาแล้วนะคะ นึกว่าจะเป็น หิมะสุดท้ายหรือเปล่านะคะ อาจจะไม่นะคะ อาจจะมีตกอีกนะคะ ไปถึงไหนก็ไม่รู้ ตกมันก็สวยดีนะคะ ไปค่ะ เราไป รับฟังเพลงเพลินๆ แล้วก็ดูบรรยากาศหิมะถล่มนะคะ หิมะถล่ม ภาคกลางนะคะ ใน แถวนี้ก็อยู่ใกล้ๆออสโลนะคะทุกคน ยิ่งมาถึงบ้านก็ยิ่งตกหนักนะคะทุกคน โห ดูสิ เออมันจะตกถึงสองทุ่มนะคะวันเนี้ย หิมะถล่มจริงๆเลยนะคะ ดูสิคะ สุดยอดเลยเฮ้ยเต็มไปหมดเลยแค่ตกคืนเดียวนะคะเนี่ย ดูลม ลมแรง ลมแรงที่สุดเลย เมื่อวานเขายังมาเล่นน้ำอยู่เลยนะคะทุกคน เมื่อวานสาวๆยังมาเล่นน้ำอยู่เลย เขามาถ่ายรูปด้วยนะคะเขามาถ่ายรูปเล่นน้ำที่ ก็เป็นประมาณนี้แหละค่ะ ที่นี่ก็จะเป็นประมาณนี้แหละค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ วันนี้พายุถล่มนะคะ ก็เอาบรรยากาศมาฝากทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ